ประกาศจากเทศบาลเมืองตาก ขอประชาสัมพันธ์แผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตลาดสดเทศบาล สาม เพื่อเชิญชวนผู้ค้า ลูกจ้างในตลาด และประชาชนที่สนใจ เนื่องจากพบว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในตลาดสดเทศบาล สาม ตลาดริมน้ำปิง จำนวนหลายราย และผู้ค้าบางรายยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แจ้งประชาสัมพันธ์แผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ลูกจ้าง และกลุ่มประชาชนทั่วไป อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณตลาดสดเทศบาล สาม ตำบลหนองหลวง อำเภอเมือง จังหวัดตาก จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณค่ะ